สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสัญชนา ขมิ้นขิดการ เรียนอยู่ทวิศึกษาสาขาการบัญชีม หกทับหก วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การบันทึกบัญชีนะคะ การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัตถุดิบมีสองวิธีคือ หนึ่ง ระบบบัญชีวัตถุดิบคงเหลือสิ้นงวด สอง ระบบบัญชีวัตถุดิบคงเหลือแบบต่อเนื่องค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปแบบสิ้นงวดนะคะ โรงงานอุตสาหกรรมเซรามิก ใช้ระบบสิ้นงวดในการบันทึกบัญชี มีรายการเกี่ยวกับวัตถุดิบดังต่อไปนี้ มกราคมวันที่เจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซื้อวัตถุดิบ ห้าหมื่น บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขการชำระเงิน สองทับสิบ เอ็น ทับสี่สิบห้า วันที่ สิบเอ็ด จ่ายค่าขนส่งเข้า หนึ่งพันแปดร้อย วันที่ สิบห้า ส่งคืนวัตถุดิบที่ซื้อมาเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน สองพันหนึ่งร้อย บาท วันที่ สิบเจ็ด จ่ายค่าชำระหนี้โรงงานออนอิน วันที่ ยี่สิบหก ขายสินค้าเป็นเงินสด จำนวน สองหมื่น บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มกราคมวันที่ เจ็ด ซื้อวัตถุดิบ ห้าหมื่น บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงื่อนไขการชำระเงิน สองทับสิบ เอ็น ทับสี่สิบห้า การบันทึกบัญชีแบบสิ้นงวดนะคะ เดบิต ซื้อวัตถุดิบ ห้าหมื่น บาท ภาษีซื้อ สามพันห้าร้อย เครดิต เจ้าหนี้โรงงานออนอิน ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สรุปรายการได้ว่าซื้อวัตถุดิบเป็นเงินเชื่อ วิธีการคิดภาษีซื้อนะคะ เอาซื้อวัตถุดิบคูณด้วยภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น ห้าหมื่น คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สามพันห้าร้อย บาท มันก็จะได้ภาษีซื้อ ส่วน สองทับสิบ เอ็น ทับสี่สิบห้า หมายความว่าถ้าคุณชำระหนี้สินค้าที่คุณซื้อเนี่ย ภายใน สิบ วันคุณจะได้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ที่ชำระ แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องชำระภายใน สี่สิบห้า วัน มกราคมวันที่ สิบเอ็ด จ่ายค่าขนส่งเข้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท บันทึกบัญชีแบบสิ้นงวดนะคะ เดบิต ค่าขนส่งเข้า หนึ่งพันแปดร้อย บาท เครดิต เงินสด หนึ่งพันแปดร้อย บาท สรุปรายการได้ว่าจ่ายค่าขนส่งเข้า มกราคมวันที่ สิบห้า ส่งคืนวัตถุดิบที่ซื้อมาเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวน สองพันหนึ่งร้อย บาท บันทึกบัญชีแบบสิ้นงวด เดบิต เจ้าหนี้โรงงานออนอิน สองพั พันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท เครดิตส่งคืนวัตถุดิบ สองพันหนึ่งร้อย บาท ภาษีซื้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สรุปรายการได้ว่า ส่งคืนวัตถุดิบ การคิดภาษีซื้อนะคะ คือเอาส่งคืนวัตถุดิบ หนึ่งพันสองร้อย บาท คูณด้วยภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท สิบเจ็ด มกราคมจ่ายชำระหนี้โรงงานออนอิน การบันทึกบัญชีแบบสิ้นงวด เดบิตโรงงานออนอิน ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท เครดิตส่วนลดลับ เก้าร้อยห้าสิบแปด บาท เงินสด ห้าหมื่นสองร้อยเก้าสิบห้า บาท สรุปรายการได้ว่าจ่ายชำระหนี้โรงงานออนอิน วิธีการคิดเจ้าหนี้ เอาซื้อวัตถุดิบลบส่งคืนวัตถุดิบจะเท่ากับเจ้าหนี้ที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะ ที่เราเอามาคิด เอา ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย ลบ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด บาท จะเท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม บาท การคิดส่วนลดลับ เอาซื้อวัตถุดิบ ลบส่งคืนวัตถุดิบ คูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับส่วนลดลับ สองเปอร์เซ็นต์ นี้มาจากเราจ่ายภายใน สิบ วันเราจึงได้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ เอา ห้าหมื่น ลบ สองพันหนึ่งร้อย คูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ ห้าหมื่นสองร้อยเก้าสิบห้า บาท วันที่ ยี่สิบหก มกราคม ขายสินค้าเป็นเงินสด สองหมื่น บาท ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ การบันทึกบัญชีแบบสิ้นงวด เดบิต เงินสด สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท เครดิต ขายสินค้า สองหมื่น บาท ภาษีซื้อ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สรุปรายการได้ว่าขายสินค้าเป็นเงินสด การคิดภาษีขายนะคะ ก็คือเอาเงินสด สองหมื่น บาทมาคูณด้วยภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ที่เราคิดเมื่อกี้เราก็จะเอามาใส่ในสมุดรายวันนี้นะคะ ตัวอย่างที่สอง การคำนวณวัตถุดิบใช้ไปในการผลิต การคำนวณวัตถุดิบใช้ไปในการผลิต ในกรณีที่บันทึกเกี่ยวกับวัตถุดิบแบบสิ้นงวด วิธีนี้ วัตถุดิบใช้ไปในการผลิตหาได้โดยการคำนวณ ซึ่งมีหลักการคำนวณดังนี้ สอง ยอดคงเหลือบางบัญชีของกิจการอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง เมื่อสิ้นงวดบัญชีหนึ่งปี สิ้นสุดลงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีรายการดังนี้ วัตถุดิบคงเหลือต้นปี สองหมื่นแปดพัน ซื้อวัตถุดิบ สองหมื่นสองพัน ส่งคืนวัตถุดิบ หนึ่งพันสองร้อย ค่าขนส่งเข้า หนึ่งพันห้าร้อย วัตถุดิบคงเหลือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปีหกสอง เก้าพันห้าร้อย บาท แสดงการคำนวณวัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิตนะคะ เราก็จะเอาวัตถุดิบคงเหลือต้นงวด สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ซื้อวัตถุดิบบวกกับค่าขนส่งเข้าก็จะเป็น สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วเราก็หักด้วย ส่งคืนวัตถุดิบนะคะ หนึ่งพันสองร้อย มันก็จะเหลือ สองหมื่นสองพันสามร้อย ให้เอา สองหมื่นสองพันสามร้อย ไปบวกกับวัตถุดิบคงเหลือต้นงวด มันก็จะได้วัตถุดิบที่มีอยู่ทั้งสิ้น เป็น ห้าหมื่นสามร้อย แล้วก็ไปหักวัตถุดิบคงเหลือปลายงวด เก้าพันห้าร้อย เราก็จะได้วัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิต สี่หมื่นแปดร้อย ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ การบันทึกบัญชีแบบสิ้นงวด กับการคำนวณวัตถุดิบที่ใช้ไปในการผลิต ที่แสดงให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ทุกคนนะคะ ดิฉันก็ขอ กราบขอโทษด้วยนะคะ ถ้ามันผิดพลาดประการใด ดิฉันก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ